ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างกับมาอีกแล้วพี่น้องจ้า อ้าวมื้อนี้สาวสว่างคือได้มาผู้เดียวเนาะมื้อนี้ มาซอยคุณหมอคัดกรอง <laughs> คัดกรองผู้ป่วยพี่น้องเอ่ยอยู่โรงพยาบาลของก็ออกมาแต่โรงพยาบาลพี่น้อง เลยมาแวะตลาด มาแวะตลาดพี่น้องจ้าคุณยายเพิ่นอยากได้ถาดพระเข่าไปไว้ถ้าใส่ถ้าซอยก็เลย สิลงไปซื้อ มืดครึ้มพี่น้องคือฝนสิตกนี่ อากาศมืดครึ้ม ออกมาแต่เช้าๆหุ่นพี่น้องจ้าสาวสว่างก็ได้ <laughs> สิลงไปซื้อพระถาด อันถาดพระเข่าไว้ถ้าใส่ถ้าซอยพี่น้อง อยู่ในตลาดอยู่เดี๋ยวนี้อยู่ตลาดเก่าพี่น้อง อยู่ตลาดเก่า รถก็หลายเด้พี่น้องจ้า ไป หาเลาะตลาดเฮา หาเลาะตลาดแล้วพี่น้องเนาะ รถเรือก็หลายหลายพี่น้อง ขนาดว่านี่ตลาดเก่าเด้นี่ ขากล้องก็อาจสิสั่นๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สาวสว่างก็มาแต่เช้าๆพุ่นละ <coughs> คิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องสุผู้สุคน <laughs> หาซื้อพระถาดให้คุณยายก่อน <laughs> อยู่หลังตลาดเก่านี่ล่ะพี่น้องจ้า
ท่านสั่งของที่บอกแต่ท่านมาส่ง
โอ้ย บ่ส่งก็ซื้อซ้ำมันน่ะนี่ล่ะ
บ่มันยังบ่มาส่ง
มันก็เบิดเงินซื้อแล้ว
มันจะแม่นว่าคือเนาะ
โอ้ยเว้าคือจังไดเนาะอาเจ้ก็ได้มันก็อีหลีนี่ล่ะ
เพราะว่า
เจ้าก็สั่งมาใหม่อีกเต็กบ่เจ้
เขาก็สั่งอยู่แต่ว่าเขายังบ่มาส่ง
เออก็เอาซะก่อนล่ะตั้งถาดกับอันนี้ อัน คือเก่ามันบ่
ได้สักอย่าง
130
นะ
130นะ
อ่าได้ ก็รับสายก่อน
อ๋ออันนี้เจ้าก็เรือใบหนึงบ่เอ้ย
เดี๋ยว อันไอ้เดียวนี่นะบ่ไอ้น้อย คอยว่าสิว่า
หาซื้อพระถาด
มีสามล้อบ่อยู่เลาะนั่นน่ะ
หาซื้อพิถาด หาซื้อพระถาดพี่น้อง ไปไว้จะใส่ยายแล้วว่าจะได้
มีสามล้อบ่อยู่เลาะนั่นน่ะ
เป็น 230พี่น้องนี่ ถาดพระเข่า
โอ้ ยลูกพี่บ่มีสามล้อ บ่มีโอ้ยจะไม่เมื่อดอก
โอ้ ย
โอเคโอเค
ตายบ่ข่อย
130
โอ้เดี๋ยวข่อยสิให้มันมาหับเจ้าดอกนะข่อยเสียสละให้นะ แล้วข่อยบอกมัน
พ่อใหญ่โกกับเมาเหล้ามื้อนี้ข่อยถือมื้อแต่ว่า
มาข่อยสิเสียสละให้ลูกพี่ข่อยสิโทรบอกมันให้นะ
โอ้ย
อันใบละ100คือเก่าเนาะเจ๊
อันนี้100อันนี้ 130
ค่ะ ค่ะ
จังไรวะอยู่ไหนแหละเนาะเจ้าคนกระสิหัวขวนเลยแหละไป
ใจให้ข่อยสิไป
มาเด้อพี่น้องเด้อหลังตลาดพี่น้อง ของใช้ของซอยพี่น้อง
อ๋อ
ราคาย่อมเยาพอซื้อได้อยู่
นั่น
ซื้อไปไว้ถ้าใช้ถ้าซอยพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจังไดเอ้ยแม่ค้าก็งามอาเจ้เพิ่นก็สวยเด้อค่ะเด้อ
แม่ค้าก็สวยเห็นตัว นะ มาลูกพี่ มาแลกคนแลกเงินข่อยยืมเงินได้หมด
<laughs> เจ้มาแหกมานะมาแหกมาหมันให้เรา แต่เช้าๆแต่เช้า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7
เจ็ดอยู่เนาะเจ้
7ค่ะ
<laughs>
แม่ค้าก็สวย
หาซอก หาซอกเงินทอนให้กัน
จ้าขอบคุณค่ะ
30 70เดี๋ยวเอาปลาทูกับเจ้ามันเข่งละซาวมีไหม
ปลาทู มันหมดแล้ว
เนี่ย
เหลือแต่40
เหรอคะ
เอาไหม
อ๋อ
เหลือเข่งเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา 35 บาท
มันต้องเลือก มันจะ
ไม่ต้องเลือกเลยไม่เหลือเข่งเดียว
ไม่พูดถึงว่ามันมีอีกเจ้าหนึ่งอยู่นะมันจะซื้อไปไว้ทั้งคนทั้งแมวกินด้วยกัน
อ๋อ โอเคโอเค
มันไม่พอ
วันใหม่ก็ได้เพราะว่าปลาร้านนี้สวยอร่อย
<laughs> ฉันเดี๋ยว
อร่อยเหมือนแม่ค้า
ฉันก็มาประจำอยู่แหละ
จ้า
มาอุดหนุนเจ้า เจ้าก็นี่หน่อยนะลดให้หน่อยนะ
จ้า
ได้ละพี่น้องจ้าถ้าถาดพระเขาซื้อไปไว้ถ้าไส้ถ้าซอยพี่น้อง เบิ่งอาเจ้แล้วทอนเงินให้ละเบิ่งกัน <laughs> เก็บเงินเก็บคำกันพี่น้อง
70
จ้า
130
เนาะโอ้ ไม่ใช่นะ มันต้อง8เด้
อันนี้130ก็เป็น 200ตัว
อ๋อก็ 230โอเคโอเคเจ้โอ้ขอโทษที
230
เห็นไหมอาเจ้มา
จ้า
<laughs>
จ้า จ้าจ้าแต่ไม่ค่ะแต่ยังหลงไม่ค่ะ
แม่ค้ากะหลงลูกค้ากะหลงพี่น้องเอ้ยจะมันหลงน้ำกันเนาะเฮาเนาะ
เอาบอก
ไปมันแต่เช้าแต่เสี้ยวนะเจ้เนาะ
จ้า
ไป มาพี่วันนี้เฮา
กัน อ้าว
ได้แล้วพี่น้อง
ว่าจังไง
หาซื้อยังอีกเนาะ คุณยายนี่มีแต่แนวอยากซื้ออยากใส่พี่น้องจ้าได้พระถาดแล้วก็สิอันไปหาซื้อปลาทูตะบัดนี้ไปไว้ถ้ากินพี่น้อง ฝนตกลิ้นแล้ว ฝนตกลิ้นแล้วพี่น้อง มาแต่เช้าแต่เช้า <laughs> คือตื่นนอนมาเนาะพี่น้องเนาะ มาแต่เช้าแต่เช้าบ่เนาะพี่น้อง เก็บพระถาดของคุณยายกัน มาแต่เช้าแต่เช้าโพด จนว่าแจ้งจนว่า10 โมงสิ11 โมงนะพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงพี่น้องเหมือนเก่าเช่นเดิมเด้อ อยู่ตลาดเก่าพี่น้อง บ่ได้เข้าตลาดใหม่ตลาดใหม่ก็อีกโซนหนึ่งพี่น้อง โซนทางนี้ตลาดเก่า <laughs> หาซื้อปลาทูหาซื้อปลาทูต่อกันพี่น้อง ย่างไปบ่เหร อย่างไปซื้อปลาทูบ่ พาพี่น้องย่างไปซื้อปลาทูกัน ไป ย่างมาทางพี่พี่น้องไปหาเบิ่งของกินของซื้อของอยาก หาเบิ่งปลาทูกัน ทรงยางเลาะแน่เนาะ มันจึงได้ออกกำลังนะพี่น้อง <laughs> ขายดีไหมเจ้ มา ตลาดเก่าพี่น้อง หาซื้อปลาทูให้ยายกัน ว่ารถบ่หลายก็หลายอยู่เด้ คนก็ตกลงเม็ดแล้ว <laughs> ฝนก็ตกลงเม็ดแล้วพี่น้อง หาเบิงปลาทูพี่น้องจ้ะ ตลาดเก่า เหมือนเก่าเช่นเดิม โอ้ยเข่งละ20บ่คะ ปลาทูงามๆพี่น้อง เอาไว้ถ้าไปซุป เอาไว้ถ้าไปปิ้งซุปฮะ เป็นได้แล้วนี่ อันนี้ก็เช้าป่ะเจ๊
นั่น40อันนั้น25บาท อันรุ่นสามตัวเลย25สามตัวเล็กสามตัวแบนน่ะ
โอเค แล้วตั้งได้มาบ่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีกนะ หาเลือกเบิ่งปลาทูกันพี่น้อง มีแต่เข่งงามๆอยู่หั่นล่ะมันก็เลือกในจักหน่อย เนาะ อันนี้25เอานี่แหละค่ะสองเข่ง ตลาดเก่าตลาดแก่พี่น้อง <laughs> ฝนก็สิตกมืดครึ้มมาแล้ว เนาะก็ตกดอก คือหาแนวไปซื้ออยากซื้อกินพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินพี่น้องต้องได้ซื้อ บ่ซื้อก็บ่ได้กินเพิ่นก็ซื้อมาคือกันเนาะพี่น้อง ได้หัวผักกับเจ้าหั่นละ เอาไปอ้อมก็แซ่บดีอยู่มื้อนั้นก็ได้
40
ได้ปลาทูพี่น้องจ้ะ เอาไปไว้ถ้าซุป <laughs> ไว้ถ้าซุปถ้าป่น คุณยายบ่ได้มานำดอกพี่น้องเอ้ยถ้าเก่าก็นำก้นกันไปนำก้นกันมาอยู่มื้อนี้สายเดียวมื้อนี้ สายเดียวสายสิญ หาเลาะนำตลาดนี่ละ <coughs> ผักนางอ่างหญ้าก็หลายอยู่พี่น้อง ของอยู่ของกินหลายอยู่ ตลาดอำเภอสว่างแดนดิน รถหลายพี่น้องเอ้ยข้ามถนนบ่ได้ ลุนลั่นลุนลั่นมา <laughs> รถหลายวุ่นวันวุ่นวัน มันเป็นทางเลี่ยงมันไฟแดงนะพี่น้อง <coughs> รถก็เลยส่งหลาย มันเลี่ยงไฟแดง <coughs> คุณยายยังบอกให้ซื้อถุง ถุงก็อึดเด้พี่น้อง ถุงใส่ใหญ่ๆก็อึดอยู่ ใส่หยังไปกินน้อมื้อนี้สาวสว่าง หาเลาะอยู่นำตลาด มีแต่คนป่วยแล้วก็กินได้แต่ปลา เขียงเนื้อก็มีอยู่พี่น้อง ของขายหลากหลาย คือสิได้แต่ปลาทูเนี่ยล่ะพี่น้องเอ้ยสาวสว่างก็ได้ จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม ได้ปลาทูพี่น้องได้ปลาทู ไปไว้ถ้าไปป่น ไปปิ้งกิน ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามรับชมก็ได้ สาวสว่างคนอีสานพี่น้อง รถกระลาย รถกระติดไฟแดงอยู่ทั้งพุ่นก็มีพี่น้องจ้า ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวทารถเพิ่นไปกันพี่น้อง เอาจบคลิปอยู่นี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอามือนี่กะสวัสดีจ้า